ผมอ่านแล้วผมจะได้อะไรครับผมเปลี่ยนโชคชะตาได้เหรอ
ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น
อืม
ในการทำฮวงจุ้ย
อืม
ว่ามันไม่ใช่สักแค่แต่ว่าอย่างมีถ้วยแก้วถ้วยหนึ่งเอาไปตั้งวาง
อืม อืม
แล้วบอกจบแล้วรอให้ฮวงจุ้ยเกิด
ผมพอใจ
มันยังอยู่ในสภาพอาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิด
อืม
ครับ
ผมพอจะเห็น keyword ของเรื่องนี้อาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็นพุทธิปัญญาเกิดขึ้นมาแวบหนึ่ง ว่า จากที่คุยกับอาจารย์มา2 ปีกว่า3 ปีเนี่ยอย่างน้อยมันทำให้ผมเห็นว่า ฮวงจุ้ยมันไม่มีเรื่องของความตายตัว
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของ สองคนคนสองคนมีสองอย่างเหมือนกันแล้วจะดีเหมือนกัน
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องของคนหนึ่งเกิดคนหนึ่งไม่เกิดเพราะว่า โชคชะตาวาสนาวันเดือนปีเวลาเกิดต่อให้สองคนนั้นเป็นฝาแฝดมันก็มีออกกอดออกหลัง อือฮึ วาสนามันไม่เท่ากัน
คือมัน อธิบายได้นะในนี้เนี่ยอธิบายได้เหมือนการตัดเสื้อไซส์เดียว แล้วไปให้คนเนี่ยทั้งโลกนี้ใส่
อือฮึ
ซึ่งสูงต่ำดำขาวอย่างที่คุณเมย์ว่าอ้วนผอม นะ มันไม่มีโอกาสที่จะใส่ได้ทั้งหมด บางคนใส่เข้าบางคนใส่ไม่เข้า
ยังคนหลวม
บางคนหลวมบางคนตัวใหญ่เกินบางคนก็ตัวรัดเกินไป
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของผลของฮวงจุ้ยที่เกิด
อืม